สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ว่า จะมีจุลินทรีย์อีก2ชนิดนะฮะที่ใช้ในการปราบหนอนแล้วก็ปราบไรนะครับศัตรูเห็ด อันนี้เลยครับ BT ชีวภาพนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับต้องหมักขยายนะครับหมักขยายกับ พอดีที่ผมจะนำมาสาธิตคือเป็นการหมักขยายกับมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับถ้าบ้านใครไม่มีมะพร้าวก็ใช้เป็นนมกล่องก็ได้นะครับคือมันจะมีวิธีการหมักอยู่หน้าซองนะครับ ว่าใช้วิธีไหนแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับแต่ของผมสะดวกมะพร้าวอ่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือไมโตฟากัสนะครับตัวนี้จะเป็นการ เป็นตัวจุลินทรีย์ที่ใช้ในการปราบไรนะครับไรเห็ดนะครับพวกไรไข่ปลาอะไรประมาณนี้ครับตัวนี้นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ทั้ง2อย่างนะครับทั้งไมโตฟากัสแล้วก็ทั้ง BT ชีวภาพปราบหนอนนะครับ การหมักกับน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับก็คือว่า เราเฉาะนะครับเฉาะมะพร้าว1ลูกแง้มฝาพอประมาณนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับอันนี้พอดีวันนี้ผมจะทำการหมักปราบหนอนนะครับก็คือว่าใช้ BT 5 กรัมนะครับ5 กรัมก็คือ1ช้อนชาครับ1ช้อนกาแฟเนาะ ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ก็5 กรัมเหมือนกันนะครับ5 กรัมเหมือนกัน เฉาะน้ำมะพร้าวออกนะครับเปิดฝาแง้มไว้นะครับ แล้วก็เทนี่เข้าไปนะครับ ที่ผมเทนี่คือเป็น BT นะครับเป็นปราบหนอนนะครับ เทเข้าไปนะครับ ละลายคนให้เข้าดีกับน้ำมะพร้าวนะครับ โอเค แล้วก็เอาฝาที่เราทำการ เฉาะออกเนี่ยมาปิดแง้มๆไว้ให้พอมีอากาศบ้างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จวิธีการ หมัก เชื้อปราบหนอนนะครับเพื่อที่เอาไปใช้ในการปราบพวกหนอนนะครับหนอนแมลงหวี่หรือว่าหนอน ใยผักนะครับที่มากินพวกหัวเชื้อเห็ดเรานะครับตัวนี้ก็ใช้ในการพ่นได้นะครับก็หมักเหมือนกันครับ 24-48 ชั่วโมงแต่ช่วงที่ดีที่สุดคือ 24 ชั่วโมงไม่เกิน 36 ชั่วโมงครับช่วงนี้จะเป็นเชื้อช่วงที่หมักแล้วก็เชื้อจะแข็งแรงมากถ้าปล่อยไว้นานเชื้อยิ่งอ่อนลงนะครับ แนะนำว่าให้พ่นตอนเย็นนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับพ่นพายแก้วนะครับทั้ง3ตัวเลยครับเป็นจุลินทรีย์นะครับให้พ่นตอนเย็นเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับ ครับผมขอบคุณครับ